ทุกคนวันนี้มีดราม่านะครับจริงมีดราม่ามาสัก น่าจะหลายวันแล้วเนาะตั้งแต่ รูปปั้นครูกายแก้วนะครับที่ว่าไปติดอยู่สะพานนะครับ หลังจากนั้นมามีคนรู้จักกันเลยนะครับว่า ครูกายแก้วเป็นใครหรือบางคนไม่รู้จักก็จะหาข้อมูลกันนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมเห็นมานานแล้วนะครับ เคยเจอนะครับ เคยเจอทั้งรูปปั้นแต่ไม่เคยเจอแบบใหญ่บิ๊กเบิ้มอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราในแง่ของคนที่ศึกษา ศาสตร์จีนนะเราก็จะมาดูเกี่ยวกับฤกษ์ที่เขาบวงสรวงกันนะครับว่าเขาใช้ฤกษ์แบบนี้เนี่ยมันดีไม่ดียังไงนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับเราดูจากฤกษ์แล้วนะครับเราจะเห็นว่าฤกษ์เขาเนี่ยนะครับ มันเป็นวันธาตุน้ำเนาะก็คือธาตุประจำตัวของฤกษ์วันนั้นนะครับ ซึ่งปกติธาตุน้ำมันก็เกี่ยวอะไรที่มัน ลึกลับมืดดำซ่อนเร้นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งของเทวดานะครับเนี่ยที่มันเป็นน้ำกุลนะครับ ในทางสายวิชาของเรานะครับ กุลเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์มนต์ดำความลึกลับอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะถ้าอยู่ตำแหน่งเทวดาโอ้โหใช่เลยนะครับ คนเลือกฤกษ์มาก็เลือกฤกษ์ได้พอดีเป๊ะมากเลยนะ <laughs> โอ้โหเป็นฤกษ์กุลนะครับ ดวงนี้นะครับดวงฤกษ์นี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวเด่นของเขานะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งของจอข้างล่างนี้นะครับ เด่นยังไงมาสำหรับบางคนนะที่ไม่เคยศึกษาฤกษ์มานะครับ หรือไม่เคยดูดวงจีนมาก็คือเอาง่ายๆครับ ในพื้นฐานของดวงรูปดวงทั้งหมดนะครับเราจะมองเป็นภาพใหญ่เนาะ ก็คือดวงของเขานะครับฤกษ์ของเขานะครับก็คือมันเปียกนะครับนี่โทนพวกนี้เขาเรียกโทนเปียกนะครับ เห็นไหมมีน้ำทองทองพวกนี้นะครับมันคือธาตุโทนเปียกนะครับแล้วก็ ทั้งดวงเลยนะครับมันแทบไม่มีไฟไม่มีความแห้งเลยแต่มันมีอยู่ตัวเดียวก็คืออยู่ตรงจอนี่เห็นไหมตัวนี้เลยเด่นนะครับฉะนั้นในฤกษ์ที่เขาวางไว้นะครับจอภพที่8นะครับมันหมายถึง กิเลสนะครับนี่กิเลส เขียนก็ไม่สวยนะครับ ความอยากได้อยากมีอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นฤกษ์นี้นะครับเขาตั้งใจให้คนนะครับ เขาเรียกว่าไงอะงมงายอย่างนี้แล้วกันนะครับเห็นไหม59 60นะครับดูจากหมายเลขนี้ก็ได้ครับเทวดาเขาดูแลให้คนระดับล่างๆเลยนะครับระดับรากหญ้าระดับแบบ ชาวบ้านนะครับ คือใครที่ไปกราบไปไหว้ที่บอกได้เลยครับพวกนี้ระดับชาวบ้าน <laughs> เพราะคนระดับกลางเราจะอ่านจะอยู่แถวนี้นะครับ คนระดับกลางๆมีการศึกษาหน่อยอะไรหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นตัวเกินของดวงนะเขาอาจจะไม่สนใจนะครับแต่ถ้าใครออกระดับชาวบ้านระดับงมงายนี่คือแถวข้างล่างเลยนะครับ เขาจะ เน้นคนพวกนี้นะครับ มากราบมาไหว้นะครับ เพราะว่าความอยากได้อยากมีของเขามันเด่นมากนะครับในเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นใครอยากได้อยากมีเขาจะเน้นคนพวกนี้มานะครับ เพราะจอมันก็จะไปสมพงษ์กระเทาะนะครับ ไปขอเพื่อให้ได้เงินได้ทองอะไรเงี้ยครับ ขอให้เป็นที่เด่นดังโด่งดังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ประมาณอย่างนี้ครับ แปลว่าคนวางฤกษ์มานี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะเขาเอาตัวเด่นๆไว้ข้างล่างนะครับ เป็นเรื่องของกิเลสตัณหาต่างๆนะครับ อะไรประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมๆของฤกษ์นะ คงไม่อ่านรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ อ่านรวมๆนะครับ แค่ให้พอรู้จักนะครับ พอดีช่วงนี้เป็นดราม่านะครับ แต่ความจริงผมว่าลักษณะรูปทรงรูปร่างของ ครูกายแก้วนะ ตั้งแต่ผมเจอหลายปีก่อนเลยนะครับ ผมก็บอกเอ๊ะมันเหมือนกับพวก ซาตานลูซิเฟอร์อะไรพวกนั้นนะครับ หรือ อันนั้นเดี๋ยวเอารูปนี้ให้ดู เขาเรียกว่าอะไรครับกอกอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับกา ไม่ใช่กอกอน <laughs> พูดก็พูดผิด นะครับ เนี่ยครับที่มีตามแบบโบสถ์คริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นรูปลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เนาะ นี่แหละครับ สิ่งที่เขาเรียกอะไรนะครับ คนสร้างนะครับเขาอาจจะมีจินตนาการหรือดัดแปลงมาจากตัวนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ถ้าใครจะไปกราบไหว้ก็เป็นชาวบ้านนะครับ ที่งมงายนะครับ <laughs> เป็นชาวบ้านงมงาย ต้องการ สนองกิเลสตัวเองเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ตัวเองมีหน้ามีตา อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยในฤกษ์เขาก็มาสายนี้นะครับ มันเป็นฤกษ์แบบ dark หน่อยเนาะนะครับ ส่งเสริมให้คนระดับล่างประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นคนระดับสูงอยู่แล้วก็ข้ามไปนะครับ ตัวฤกษ์เขาก็ทำไม่ดีนะจริงๆเห็นไหมว่า มันเป็นอะไรที่ดังระดับประเทศได้นะครับ เพราะตัวฤกษ์คือตัวเขาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มันเป็นรหัสเดียวกันอ่ะกับความมีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับ เห็นไหมณตอนนี้ก็ดังระดับประเทศจริงๆนะครับ ดังระดับเมืองไทยนะครับ แถมถนนเขาเนี่ยนะครับ ถนนชีวิตหมายถึงว่าถนนของตัวฤกษ์นี่เนาะ มันก็วิ่งไประดับเห็นไหมมันเป็นดินเป็นตัวแห้งครับ ล็อกเข้ากับไอ้พวกจอด้วยกัน พวกเถาะอะไรพวกนี้นะครับ นี่จอเถาะนะครับ แปลว่า ก็คงจะ มีชื่อเสียงอยู่ในประเทศเราไปอีกสักพักใหญ่เลยแหละนะครับ ดูแล้วนะ <laughs> ตามสไตล์คนไทยนะครับ อะไรแปลกๆมาก็ไหว้ๆไปนะครับ นั่นแหละครับ ก็โอเคนะ วิเคราะห์ให้ฟังขำๆประมาณนี้นะครับ ว่าฤกษ์ที่เขาสร้างมาก็คือเพื่อให้คนแบบเข้ามางมงายลุ่มหลงนะครับ ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จด้วยนะครับ เขาทำการตลาดดีนะ ไม่รู้ว่าตั้งใจทำหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ติดตรงสะพาน ให้รถติดแล้วคนจะได้สงสัยว่ามันรูปปั้นอะไรวะอะไรเงี้ยนะครับ ผมมานึกถึงแบบคนที่เขาสร้างแบรนด์นะแบบทั้งลูกค้าหรือ อะไรที่เขาสร้างแบรนด์ ในยุคนี้เขาบอกว่าอะไรก็ตามนะครับ ถ้าสร้าง story มาแล้วนะครับ คนน่ะ มันเหมือนจะชอบมันเป็น story เหมือนเนื้อโกเบอะที่เขาแบบโหกว่าจะ วัวตัวนี้นะต้องแบบกินหญ้าไปด้วยฟังเพลงไปด้วย หรือต้องเอาเบียร์มาให้ดื่ม หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ สร้างเป็น story ให้ดูแบบ หรูหราหมาเห่านะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าเอามาวางดูแล้วไม่ว่าจะเนื้อโคขุนเนื้ออะไรก็ช่างมาวางเผลอๆแยกไม่ออกเลยนะว่าอันไหนเนื้อ ระดับดีๆครับสมมติว่าตัดเฉพาะชิ้นส่วนดีๆมาเทียบใส่กันนะถึงบอกว่ายุคนี้นะครับใครจะรวยขึ้นนะครับ ต้องสร้าง story ครับ สร้างเรื่องราวไว้ครับ ให้คนติดตามให้คนดูน่าทึ่งอ่ะเพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์เราซื้อของอ่ะซื้อด้วยอารมณ์นะไม่ได้ซื้อด้วยแบบมาวิเคราะห์ว่านี่มันจำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นหรืออะไรยังไงฮะความจำเป็นตัดออกไปได้เลยครับ มาจากอารมณ์ล้วนๆไอ้ความจำเป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้น ถ้าใครสร้าง story เก่งก็ มีโอกาสค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ไปสร้าง story กันนะทุกคนนะครับ เหมือนที่เขาสร้าง story กับครูกายแก้วนี่แหละ โอเค ไปแล้วครับ